ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นฟันคุดเนาะก็แปลว่ามันขึ้นมาได้ไม่เต็มซี่นะคะทันตแพทย์ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้เอาออกเพราะว่า ฟันคุดจำเป็นต้องถอนหรือไม่นั้นก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นฟันคุดเนาะก็แปลว่ามันขึ้นมาได้ไม่เต็มซี่นะคะส่วนใหญ่ที่เจอก็จะมักเจอในฟันกรามล่างซี่ที่3นะคะเวลาที่เจอเนี่ยทันตแพทย์ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้เอาออกเพราะว่าการเอาออกเนี่ยมันสามารถป้องกันได้หลายๆสาเหตุอันที่1ก็คือสามารถป้องกันเหงือกอักเสบหรือว่าป้องกันการบวมของบริเวณข้างเคียงได้เพราะว่าเวลาฟันคุดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีเหงือกปกคลุมอยู่ถ้าเราคลีนได้ไม่ดีทำความสะอาดได้ไม่ดีเศษอาหารติดเข้าไปใต้เหงือกบริเวณนั้นมันก็จะทำให้เราทำความสะอาดไม่ได้ก็จะทำให้เกิดการเหงือกบวมอักเสบหรือบางครั้งก็กลายเป็นหนองลุกลามไปยังบริเวณอื่นๆได้เช่นกันนะคะสำหรับอันที่2ก็คือเป็นการป้องกันฟันผุในซี่ข้างเคียงด้วยเพราะว่าการขึ้นของฟันคุดเนี่ยส่วนใหญ่มักจะขึ้นมาเอียงๆมันก็จะทำให้เศษอาหารหล่นลงไปบริเวณระหว่างฟันคุดกับฟันข้างหน้าที่มันขึ้นมาตรงๆถ้าเราทำความสะอาดได้ไม่ดีฟันมันก็จะผุทั้งตัวฟันข้างหน้าแล้วก็ฟันคุดเองส่วนอันที่3ก็คือป้องกันการเกิดซีสต์หรือถุงน้ำนั่นเองเพราะว่าการขึ้นของฟันคุดเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมีเนื้อเยื่อปกคลุมอยู่ถ้าเราไม่เอาออกในบางครั้งฟันคุดตรงนั้นนะคะมันก็จะสามารถพัฒนากลายไปเป็นถุงน้ำกลายไปเป็นซีสต์ได้ซึ่งมันก็จะทำลายอวัยวะรอบๆแล้วก็ทำลายฟันรอบๆได้นะคะ ส่วนอันที่4ก็คือป้องกันการหัก ของกระดูกขากรรไกรในบริเวณที่มีฟันคุดขึ้นได้เพราะว่าในบริเวณที่มีฟันคุดขึ้นเนี่ยกระดูกขากรรไกรตรงนั้นมันจะบางกว่าบริเวณอื่นเวลาที่ได้รับอุบัติเหตุแรงๆหรือได้รับการกระทบกระแทกแรงๆบริเวณขากรรไกรจุดตรงนั้นก็จะเป็นจุด weak point ที่ทำให้ฟันที่จะทำให้กระดูกขากรรไกรตรงนั้นมันหักได้ง่ายนะคะอันที่5นะคะ การที่เอาฟันคุดออกเนี่ยก็จะเป็นการป้องกันการละลายตัวของกระดูกแล้วก็รากฟันของซี่ข้างเคียงได้ด้วยนะคะเนื่องจากว่าฟันคุดเวลาขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะพยายามดันขึ้นมาการดันของฟันคุดเนี่ยมันก็จะต้องมีการทำลายของกระดูกและบางครั้งมันขึ้นมาในตำแหน่งที่เอียงๆแบบนี้มันก็จะทำให้เกิดการละลายของรากฟันซี่ข้างเคียงได้เช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นฟันคุดถ้าเกิดขึ้นมาในช่องปากแล้วแนะนำว่าให้เอาออกจะดีกว่า นอกจากว่าทันตแพทย์เขาประเมินแล้วว่าระหว่างการเอาออกกับการเก็บไว้อันไหนมันอันตรายกว่ากันนะคะเพราะบางครั้งเนี่ยฟันคุดมันขึ้นในตำแหน่งที่มันค่อนข้างที่จะลึกมาก ถ้าทันตแพทย์เขาประเมินแล้วว่าการเอาออก มันอันตรายกับเส้นประสาทหรืออวัยวะข้างเคียงมากเกินไปก็แนะนำว่าไม่ควรจะเอาออกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรจะมาตรวจแล้วก็ให้ทันตแพทย์แนะนำอีกทีหนึ่งค่ะ